มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำกันพี่น้อง มาเก็บเห็ดด้วยกัน เห็ดหลายคัก ป๊าด เห็ดแม่ มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ดด้วยกัน เห็ดหลายคัก มาพ้อป่าเห็ด มาเจอป่าเห็ด บ่ได้เอามีดมา ว่าคิดว่าสิมาเก็บเห็ด ว่าสิไปเก็บไอ้ผลไม้ เห็ดอยู่ข้างทางก็ย้อนพ้อคนเห็นเด้อ เบิ่ง งามคัก มาเก็บเห็ด เบิ่ง หุ่นรถกะแล่นพี่น้องเอ้ย อยากเขาเห็นเขาเก็บเห็ด เป็นหมู่เลย เป็นหมู่เลยเด้อจ้ะ เห็ดดอกใหญ่พร้อม มาเก็บนำกันเด้อ มาเก็บนำกัน อุ้ย ออนซอนเห็ดเด้ ฟ้าวเก็บ แฟนกะถ่าอยู่ บ่ได้คิดว่าสิมาเก็บเห็ด คิดว่าสิมาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย เต็มป่าเลย ออนซอนเด้บัดนี้ ออนซอน ออนซอน เบิ่ง ฟ้าวเก็บก็ฟ้าวเก็บ ย้านคนเห็น ย้านคนเห็นพี่น้องเอ้ย เก็บม่วนบ่ เก็บม่วนคักเลยมื้อนี้ เพิ่งมีมื้อนี้ละเก็บเห็ดม่วน เพราะป่ามันบ่ฮกเด้อจ้ะ ป่ามันบ่ฮก ป่ามันบ่ฮกแหม โอ้ย ซอนเห็ดคัก เบิ่ง มีแต่เห็ดทางนั้นเลย มีแต่เห็ดทางนั้นเลยเด้อจ้าเด้อ โอ้ย คัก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 อีหลี คักอีหลี คักอีหลีเลยมื้อนี้ คักอีหลี เห็ดเต็มป่าเลย เห็ดเต็มป่าเลย ฟ้าวเก็บ แฟนถ่าอยู่ โอ้ย ออนซอนเห็ดเหลืองพี่น้อง เพิ่งมาพ้อป่านี่แหละ ตั้งแต่ไอ้เก็บเห็ดมา เก็บม่วนพร้อม ป่าบ่ฮก ดอกกะใหญ่ โอ้ย ดอกกะใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งพู้น เต็มอยู่พู้น พู้น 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 เบิ่งเด้อ โอ้ย มาพ้อป่าเห็ด เห็นบ่ รถอยู่ข้างทางเด้อเจ้อ อยู่ข้างทางเด้อเจ้อ เพราะว่าอยู่ข้างทางเด้อพี่น้องเอ้ย ย้านเขาเห็นเฮาเก็บเห็ด ย้านเขาเห็น ดอกใหญ่พร้อม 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 พอดีขายส่ำนี้ ขายได้กำไร เพราะว่าดอกมันใหญ่แล้วเนาะ นี่พี่น้องดอกเห็ด เก็บป่านี่ได้สองถังใหญ่ๆ เพิ่นสิมาเอาวันจันทร์นี่ 35 โล ได้เห็ดพอดีพี่น้อง โอ้ย เบิ่งดอกนี่ โอ้ย ออนซอนเห็ด ออนซอนเห็ด โชคดีบ่มีไผเห็น หมานคักเลย บ่หมานผลไม้ก็หมานเห็ดเด้อมื้อนี้ ดอกจุ่มๆ นี่ไปกินเจ้าของเอง เก็บต่อ เก็บต่อ พี่น้องเอ้ย หลายโพดเห็ด ที่เต็มคุน้อยแล้ว สองถังพู้น ถังหนึ่ง โอ้ย ถ้าอันนี้ไม้ทับ ไม้ทับ ไม้ทับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ เก็บเห็ดก่อน คนถ่าก็ถ่า พู้นยังเต็มอยู่พู้น อีกฝั่งหนึ่งก็ยังเต็มอยู่